สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องปอนด์บ้าน ยูทูป ครับมาพบกับท่านผู้ชมรอบนี้ดึกมากครับสี่ทุ่มเศษๆเกือบห้าทุ่มหรือเปล่าครับวันที่ยี่สิบแปดตุลาคมหกสี่ ขณะที่ทำคลิปยังไม่ได้ดูนาฬิกานะครับ ก็มีข่าวใหม่ล่าสุดมาพูดมาคุยกับชาวนาครับ พรุ่งนี้ครับวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมหกสี่ข่าวล่าสุดเป็นแบบนี้นะครับแหล่งข่าวระบุว่าจะมีการประชุม คณะกรรมการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงนะครับโครงการประกันรายได้ข้าว และจะมีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง จ่ายเงินประกันรายได้ข้าวให้ชาวนาชมและฟังรายละเอียดครับ ข่าวใหม่ล่าสุดนะครับเราเพิ่งได้รับรายงานข่าวจาก แหล่งข่าวเมื่อสี่ทุ่มของวันที่ยี่สิบแปดที่ผ่านมานี่เองแหล่งข่าวระบุว่า ยี่สิบเก้าตุลาคมหกสี่นี้จะมีการประชุมคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวครับ โดยในวันพรุ่งนี้ยี่สิบเก้าตุลาคมนะครับประมาณเวลา บ่ายโมงครึ่งครับก็คือเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมหกสี่ จะมีการประชุมพิจารณาสองเรื่องใหญ่ๆในวันเดียวกันเลย คลิปก่อนหน้านี้คลิปก่อนคลิปนี้นะครับช่องปอนด์บ้านยูทูปเคยบอกว่า ยี่สิบเก้าตุลาคมไม่น่าจะประกาศราคาเกณฑ์กลางอิงได้ นะครับคลิปก่อนหน้านี้ครับ เพราะเรามีข้อมูลถาม ถามหน่วยงานรัฐมาตั้งแต่ช่วงกลางวันของวันที่ยี่สิบแปด เขาบอกว่า เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานรัฐบอกว่านะครับ ยี่สิบเก้าไม่น่าจะประกาศราคาเกณฑ์กลางอิงได้น่าจะเป็นวันที่ห้าพฤศจิกาเพราะ เพราะว่าหลักเกณฑ์การดำเนินงานโครงการประกันรายได้ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทับหกห้า ยังไม่ออก นะครับแล้วก็ที่สำคัญ จำนวนกิโลกรัมต่อไร่นะครับจำนวนกิโลกรัมต่อไร่ ข้าวแต่ละชนิดนั้นนะครับที่จะมาคำนวณว่าปลูกข้าวชนิดใดกี่ไร่จะได้ผลผลิตกี่ตันนั้นต้องรู้ผลผลิตกี่ตันก่อน นะครับในการลงทะเบียนกี่ไร่ต้องรู้ผลผลิตกี่ตันก่อนจึงจะนำมาคูณกับส่วนต่างจึงจะทราบเงินจ่ายชาวนาได้แต่ตอนนี้หลักเกณฑ์ที่ชัดเจนยังไม่ออกเพราะว่า หลักเกณฑ์จะใช้นะครับหลักเกณฑ์จะใช้ก็คือ ข้าวหอมมะลิเนี่ยจะใช้กี่กิโลกรัมต่อไร่ในการคำนวณผลผลิต ข้าวหอมปทุม ข้าวหอมหอมมะลินอกพื้นที่ข้าวเจ้าข้าวเหนียวนี่ คือปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า นี่ ยังไม่ได้กำหนดหลักเกณฑ์ออกมาว่าจะใช้ ผลผลิตกี่กิโลกรัมต่อไร่เป็นตัวคำนวณผลผลิตเกษตรกรตามที่ลงทะเบียนกี่ไร่เพราะฉะนั้น เจ้าหน้าที่รัฐจึงตอบเรามาว่าช่วงกลางวันวันที่ยี่สิบแปดนะครับจึงตอบเรามาว่า โอกาสที่จะประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงในวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยคงคงยากอยู่เพราะเขายังไม่ได้ประชุม กำหนดหลักเกณฑ์การดำเนินงานโครงการประกันรายได้ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า ก่อนหน้านี้ยังไม่ได้ประชุมแล้วก็วางแนวทางหลักเกณฑ์นะครับ ทีนี้ข่าวใหม่ล่าสุดข่าวใหม่ล่าสุดก็คือเมื่อประมาณสี่ทุ่มได้รับรายงานจากแหล่งข่าวนะครับเขาบอกว่าพรุ่งนี้จะมีการประชุม พิจารณาวันเดียวสองเรื่องใหญ่ๆเลยยี่สิบเก้าตุลาคมหกสี่ก็คือประชุมพิจารณา แนวทางหลักเกณฑ์การดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองห้าหกสี่ทับหกห้า นี่แหละเพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบเก้านี่ ถ้าประชุมพิจารณาหลักเกณฑ์ต่างๆเสร็จ นี่แหละครับเป็นหัวข้อที่จะทราบว่า ข้าวแต่ละชนิด จะใช้ ผลผลิตกี่กิโลกรัมต่อไร่ ในการไปคูณจำนวนไร่ที่เกษตรกรชาวนา ลงทะเบียนปลูก ก็จะทราบผลผลิตนะครับในการคำนวณผลผลิต เพราะนั้นในวันพรุ่งนี้ เรื่องที่หนึ่ง การประชุมเรื่องที่หนึ่งในวันพรุ่งนี้จะทราบหลักเกณฑ์แนวทางในการดำเนินงานต่างๆนะครับ เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองครับ จะทราบว่าข้าวหอมมะลิจะใช้กี่กิโลกรัมต่อไร่ในการ เอามาคูณจำนวนไร่เพื่อคำนวณผลผลิตแก่เกษตรกร นะครับ ข้าวหอมมะลิข้าวหอมปทุมหอมมะลินอกพื้นที่ ข้าวเหนียวข้าวเจ้าทั้งห้าชนิดนี้ จากการประชุม เรื่องที่หนึ่ง เรื่องแนวทางหลักเกณฑ์การดำเนินงานนี่จะทราบผลผลิตว่าจะใช้กี่กิโลกรัมต่อไร่นะครับพอทราบข้อนี้นะครับ คณะกรรมการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงก็ประชุมพิจารณาเรื่องใหญ่ๆเรื่องที่สองเลยซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากที่จะทำให้เกษตรกร ได้เงิน ก็คือพรุ่งนี้จะมีการประชุม ประกาศ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงข้าวงวดที่หนึ่ง ถึงงวดที่สาม หลังจากประกาศ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงงวดที่หนึ่งถึงถึงงวดที่สามสมมติว่าประกาศในวันพรุ่งนี้ยี่สิบเก้าตุลาคมหกสี่ หลังประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง สามวันทำการภายในสามวันทำการธกสต้องจ่ายเงิน ถ้านับสามวันทำการไปก็คือถ้าสามารถธกสทำได้ทันนะครับยี่สิบเก้าตุลาจะเป็นวันประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงงวดหนึ่งถึงสาม และก็วันจ่ายก็ไล่ไปครับวันที่ยี่สิบเก้านี่เป็นวันศุกร์ สามสิบ สามสิบเอ็ดเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์เขาไม่นับว่าเป็นวันทำการก็หลังหลังสามวันทำการ ต้องจ่าย ก็คือหลังสามวันทำการหลังจากประกาศยี่สิบเก้าตุลาก็คือ หนึ่งพฤศจิกาเนี่ยเป็น หลังประกาศวันที่หนึ่ง สองพฤศจิกาเป็นหลังประกาศ ราคาเกณฑ์กลางอิงวันที่สองแล้วก็สามพฤศจิกา เป็นวันที่สาม หลังประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงงวดหนึ่งถึงสามเพราะฉะนั้นในการจ่ายเงินมีโอกาสเป็นไปได้ที่จะจ่ายในวันที่สามพฤศจิกา ถ้าประกาศราคาเกณฑ์กลางอิงในวันพรุ่งนี้ก็คือยี่สิบเก้าตุลาคมหกสี่ครับ เอาละครับพรุ่งนี้พี่น้องประชาชนก็รอฟังข่าวจากช่องปอนด์บ้าน ยูทูป ครับ จะนำมาเล่าให้ฟังว่าประกาศราคาเกณฑ์กลางงวดที่หนึ่งก็คือเกษตรกรที่ลงทะเบียนปลูกข้าวและระบุวันเก็บเกี่ยว ก่อนวันที่เท่าไหร่จะเป็นงวดที่หนึ่งเดี๋ยวจะนำมาเล่าให้ฟังจะได้กี่บาทข้าวแต่ละชนิด ส่วนงวดที่สองเป็นผู้ระบุวันเก็บเกี่ยวจากวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ ข้าวแต่ละชนิดจะได้เงินกี่บาทส่วนต่างจะนำมาเล่าให้ฟังแล้วก็งวดที่สามนะครับ ผู้ระบุวันเก็บเกี่ยวจากวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่จะเป็นผู้ได้เงินงวดที่สาม แต่ละข้าวจะได้เงินส่วนต่างมากน้อยเท่าไหร่เดี๋ยวช่องปอนด์บ้าน ยูทูป จะทำรายละเอียดออกมาให้ชม แบบไม่ต้องคำนวณเลยดูรู้เลยว่าตัวเองได้เงินกี่บาทรอชมที่ช่องปอนด์บ้าน ยูทูป นะครับ ก็ เป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องชาวนาครับ ก็รอฟังประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงพรุ่งนี้ ประมาณช่วงค่ำๆนะครับเราจะนำ ผลการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาและคำนวณส่วนต่างออกมาให้ดูเลยว่าใครจะได้เงินเท่าไหร่ได้เงินมากน้อยเท่าไหร่ รอฟังที่ช่องปอนด์บ้าน ยูทูป ได้เลยนะครับสรุปครับ สรุปครับข่าวใหม่ล่าสุดก็คือพรุ่งนี้จะมีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงเพื่อจ่ายเงินประกันรายได้ให้เกษตรกรชาวนาสามงวดซ้อนๆกันเลยรอฟังข่าวที่ช่องปอนด์บ้าน ยูทูป ในรายละเอียดต่างๆครับ สวัสดีครับ